ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ
อะไรกันอะไรกัน นี่มีคนไหลตาย ตายแบบไม่ทราบสาเหตุอีกแล้วเหรอ ก็นั่นน่ะสิพ่อกำนัน เนี่ยรายที่สี่ของสัปดาห์นี้แล้วนะ
โฮ้ยสัปดาห์หนึ่งมีตั้งเจ็ดวัน แม่งตายไปแล้วสี่สงสัยคิวต่อไปจะเป็นกู เฮ้ยทำไงดีวะ กูไปซ้อมตายก่อนดีไหมเนี่ย
ทุกคนต่างหวาดกลัวเพราะไม่กี่วันมานี้มีชาวบ้านที่ตายลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ มีอาการเหมือนกันหมด คือไหลตาย เนื่องจาก สี่ห้ารายที่ตายนั้น พวกเขาอยู่บ้านคนเดียว จึงไม่มีใครเลยที่จะได้ล่วงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่การตายแบบนี้ ชาวบ้านเรียกกันว่าไหลตาย แต่ที่น่าแปลกอีกอย่างคือศพจะมีอาการซูบผอมกว่าปกติ ขนาดรายล่าสุดทั้งที่ก่อนเสียชีวิตเป็นคนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แต่บัดนี้ท้องที่เคยโตเพราะความอ้วนมันกลับเล็กแฟบลงไปอย่างเห็นได้ชัด ชาวบ้านต่างหวาดกลัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น กลัวว่าสักวันคนที่ตายจะเป็นตนเองเรื่องราวได้ดำเนินผ่านไปอย่างปกติ เป็นเวลาสามวัน จนกระทั่งมาถึงคืนที่สี่ณบ้านของกำนันฉะ ขณะที่แกกำลังนอนอยู่นั้น ก็รู้สึกเหมือนว่าแคร่ไม้มันมีอาการสั่น เหมือนมีใครที่นอนดิ้นอยู่ เมื่อลืมตาขึ้นมา ก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อนางนกเมียสุดที่รักของแก กำลังนอนดิ้นพลาดตาเหลือกอยู่ข้างๆนกพยายามจะร้องแต่เธอก็ร้องไม่ออกเพราะมีบางสิ่ง ที่เป็นเงาสีดำ รูปร่างคล้ายคน กำลังมุดเข้าไปทางปากของเธอ เธอได้แต่ดิ้นอย่างทรมาน ปากก็ร้องออกมาด้วยเสียงที่ไม่ค่อยจะมี กำนันเห็นท่าไม่ดีไม่รู้จะทำอย่างไร จึงเอาพระเครื่องที่ตนใส่อยู่ ไปคล้องคอ ทำให้เงาดำที่กำลังจะไหลเข้าปากนั้นมันส่งเสียงร้องออกมา เป็นเสียงของผู้หญิงที่ไม่ใช่เสียงเมียของกำนัน ราวกับว่าเงาดำนั่นมันมีชีวิต แล้วมันก็พุ่งออกทางหน้าต่างบ้านไป ท่ามกลางสายตาของกำนันเมื่อเห็นดังนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าเงาดำนั่นน่าจะเป็นที่มาของสาเหตุการตาย ของชาวบ้าน ตอนนี้ ยังไม่รู้แน่ชัดว่า สิ่งที่เห็นเมื่อครู่นั้นคืออะไร แต่ที่แน่ๆ ขืนปล่อยไว้ มีหวังได้ตายกันหมดหมู่บ้านเป็นแน่ ยังไม่ทันที่จะได้ลงมือทำอะไรรุ่งเช้าของอีกวัน ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น มีชาวบ้านไหลตายอีกราย แต่คราวนี้ มีคนเห็นเหตุการณ์ ซึ่งมันก็คล้ายกับที่บ้านของพ่อกำนัน ซึ่งสถานที่เกิดเหตุ ก็คือบ้านของนางสอน เมียของนายชื่น เล่าว่า
ข้าตื่นมากลางดึกได้ยินเสียงพี่ชื่นเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจ พอลุกขึ้นมาดูก็ปรากฏว่ามีเงาประหลาดมันเข้าไปยังในปากของพี่ชื่น ฉันเห็นจริงๆนะสาบานได้เลย
กำนันจึงได้เล่าเรื่องราวของตน ที่ได้เจอไปเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง
เมื่อคืนที่บ้านข้าก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ดีที่ข้าช่วยไว้ทันไม่งั้นภรรยาข้าเนี่ยได้กลายเป็นศพอีกรายแน่ มันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านของเราแน่วะเนี่ยอยู่มาจนอายุจะยี่สิบปีบริบูรณ์แล้ว เพิ่งจะเคยพบเคยเห็นไอเหตุการณ์แบบนี้
มีใครไปลบหลู่ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่า ท่านถึงได้มาลงโทษพวกเราแบบนี้
อย่าเพิ่งไปดงไปเดาอะไรมั่วๆเลย รอถามพ่อหมอจะดีกว่า เห็นว่าท่านจะกลับมาหมู่บ้านละ วันเนี้ย
ในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นั้น ว่ามันคืออะไร ก็มีเสียงเสียงหนึ่ง ดังแทรกเข้ามา
ข้าติดตามดูมันมานาน และตอนนี้ข้าก็แน่ใจแล้ว
เสียงนั่น คือพ่อหมอจาก นานๆที่แกจะกลับเข้ามาที่หมู่บ้าน เพราะปกติ แกก็จะตะเวนรักษาคนป่วย ตามระแวกหมู่บ้านใกล้ๆ
ข้าก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่ามันมาจากไหนน่ะแต่การมาเข้าสิงกินเครื่องใน ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงจนศพแห้งตายแบบนี้เนี่ย มันมีแต่พวกผีป่าเท่านั้นแหละที่จะทำได้นะ น่ากลัวกว่าปอบไม่รู้ตั้งกี่เท่าเลย
ชาวบ้านจึงถามขึ้นมาว่า
แล้ว เราจะทำยังไงกันดีล่ะพ่อหมอ
พ่อหมอจากจึงส่ายหน้าพลางถอนหายใจ
เฮ้ย ไอ้ข้าน่ะก็เคยปราบแต่ผีปอบมามากสุด ไอ้ของป่าของดอยที่หลุดมาจากเขตป่าลึกแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวข้าจะลองไล่มันออกไปจากหมู่บ้านก่อนก็แล้วกันนะ แล้วค่อยให้พรานเพื่อนข้ารับหน้าที่ต่อหลังจากที่มันเข้าป่าไปแล้ว มันจะได้ไม่ย้อนกลับมาอีกโอเคไหม
ว่าแล้วพิธีกรรมของหมอจาก ก็เริ่มขึ้นในคืนนั้น แกให้ชาวบ้านทุกคน ไปเตรียมข้าวของสำหรับในพิธี ไม่ว่าจะเป็นพวกธูปเทียนเครื่องหอมต่างๆใส่พานไว้ แล้วล้อมวงด้วยสายสิญจน์ให้ชาวบ้าน อยู่ในวงล้อม จากนั้น ก็ว่าคาถาบางบทที่ชาวบ้านไม่สามารถเข้าใจได้เป็นการท้าทายวิญญาณร้ายให้ปรากฏตัวออกมา ไม่นาน ก็เกิดลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้แห้งในบริเวณนั้นมันฟุ้งกระจายไปหมดด้วยความแรงของอำนาจพลังงานบางอย่าง ก็มีเงาดำ รูปร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน
พ่อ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 หมอพ่อพ่อหมอทุยทุยไม่ใช่สิพ่อหมอมันมาแล้วครับพ่อหมอ ข้ารู้แล้วพวกเอ็งห้ามออกจากสายสิญจน์เด็ดขาดเลยนะ โอ้ยไม่บอกก็รู้แล้วครับพ่อหมอ ไล่ให้ตายยังไงก็ไม่ออกหรอก เอาเอาทุกคนอย่าโวกเวกโวยวายเอาข้าวสารเสกมา
เสียงพ่อหมอจากดังขึ้น
โอ้ยก็บอกให้เอาข้าวสารเสกมาให้ข้าเร็ว
ว่าแล้วก็สาดใส่ร่างของเงาประหลาดที่ตาแดงก่ำนั่น แต่มันไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย เงาดำนั่นพุ่งเข้ามา หมายจะเล่นงานหมอจาก แต่แกก็ท่องอาคมยันมันไว้ได้ทัน ทว่า ก็ทำให้ชาวบ้านคนหนึ่ง ตกใจเป็นอย่างมาก จึงวิ่งหนีออกจากวงล้อมสายสิญจน์
ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะข้าไม่อยู่แล้วโว้ยหนีดีกว่า
เงาดำนั่นเมื่อเห็นดังนั้นจึงพุ่งเข้าใส่ร่างของชายคนนั้น แกชื่อว่าตาถึก ซึ่งแกเป็นคนร่างใหญ่กำยำ พอมันเข้าร่างของลุงถึกได้ มันก็ใช้ร่างนั่นอาละวาด กายหยาบพละกำลังของมันก็ทวีคูณขึ้นเป็นสองเท่าวงสายสิญจน์แตกกระเจิง ทำให้ชาวบ้านหลายคนถูกจับหักคอตายอย่างน่าอนาถ จากนั้นมันก็ได้กระโจนหายเข้าไปในป่าทึบ รุ่งเช้าพ่อหมอก็รีบเดินทางจากหมู่บ้านเพื่อไปหาพรานหมอกเพื่อนสนิทของแก ให้ไปช่วยปราบผีตนนั้น
ไม่ได้การแล้วไง ข้าจะไปตามไอ้พรานหมอกเพื่อนข้าให้มาช่วยกำจัดผีป่านั่นอีกแรงหนึ่งถ้าปล่อยเอาไว้แล้วก็ได้ตายกันหมดหมู่บ้านแน่ๆ
เมื่อไปถึงพ่อหมอก็เล่าเหตุการณ์ให้พรานหมอกฟัง จากนั้นก็รีบเข้าป่าไปในทันที โดยคณะเดินทางในครั้งนี้ก็จะมีพรานหมอก หมอจาก กำนัน แล้วก็มีลูกหาบที่เป็นชาวบ้านไปอีกสองคน ทั้งหมดอยู่ในป่าเป็นเวลาสามวัน จนกระทั่งพบเจอรอยเท้า และคราบเลือด ที่พอจะทำให้สันนิษฐานได้ว่า มันหายเข้าไปในถ้ำใกล้ๆ จึงขัดห้าง นั่งรอซุ่มโจมตีกันอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ห่างจากถ้ำมากนัก ท่ามกลางผืนป่าที่มืดสนิท หมอกลงทึบจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากความมืด เสียงจิ้งหรีดร้องออกมาเป็นระยะระยะ หมอจาก ได้ว่าคาถาท้าทายวิญญาณอีกครั้ง ไม่นาน ก็มีเสียงหนึ่ง คำรามดังมาจากในถ้ำ พร้อมกับร่างของตาถึกที่ตอนนี้มันแปรเปลี่ยนไปจนจำเค้าโครงเดิมไม่ได้ มีเขี้ยวเล็บยาวเพราะอำนาจของผีป่ามันไม่รอช้า พุ่งเข้ามาทำร้ายลูกหาบอย่างรวดเร็ว ทั้งสองกระเด็นตกจากห้าง ได้รับบาดเจ็บสาหัส กำนันเห็นดังนั้นจึงใช้ลูกซองแฝดยิงใส่ร่างนั่น ทว่า มันก็กระโจนหลบเข้าไปในพุ่มไม้ได้อย่างรวดเร็ว หมอจากจึงบริกรรมคาถาเพื่อสะกดมัน ในขณะที่พรานก็รีบลงจากห้างพยายามเอาลูกประคำเข้าไปคล้องที่คอของมัน แต่มันก็หลบได้ แล้วก็ถีบพรานหมอกจนกระเด็นไปอีกทาง ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมของตาถึก กำนันเห็นท่าไม่ดีก็รีบยิงสกัดให้มันช้าลง เพราะมันจะเข้าไปซ้ำพรานหมอกที่นอนเจ็บอยู่ กำนันใช้ปืนยิงไปที่ผีป่า หมอจากก็รีบใช้ผ้ายันสีแดง ที่ไว้ผนึกวิญญาณทันที ขณะที่มันกำลังพุ่งเข้ามาทำร้ายกำนัน หมอจากก็บริกรรมคาถาเสร็จพอดีแล้วผ้ายันก็ลอยขึ้นปลิวไปแปะที่หน้าผากของผีร้าย จนมันช้าลง ส่งเสียงร้องออกมา พรานหมอกตั้งหลักได้ก็เอาประคำเข้าไปคล้องทับอีกแรง ร่างของมัน ดิ้นไปมาด้วยความทุรนทุราย แต่ก็ยังไม่ยอมจำนน มันฉีกผ้านั่นออก แม้ว่าใบหน้าที่ถูกผ้ายัน จะมีรอยไหม้เป็นแผลฉกรรจ์ มันกินร่างลุงถึกจากภายในจนหมดสิ้น เพื่อเพิ่มพลังวิญญาณให้แก่ตน ตอนนี้ร่างที่อยู่ตรงหน้าคือร่างของลุงถึกที่ได้ตายลงแล้ว เหลือเพียงกายหยาบที่ผีร้ายสิงอยู่เท่านั้น พรานหมอกไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ แกให้กำนันโยนปืนลงมาพร้อมกระสุนอาคมที่หมอจากปลุกเสก ใส่รังเพลิงวิ่งเข้าไปด้วยความกล้าหาญกระโดดขึ้นไปบนบ่าของมัน แล้วยิงแสกหน้าในระยะเผาขน เสียงลูกซองแฝด ดังกัมปนาทสนั่นลั่นป่าลูกกระสุนอาคม เจาะเข้าที่กลางหน้าผากของผีร้าย จนร่างมันเกิดไฟลุกท่วม เงาดำกำลังจะหาทางหนีออกจากร่างที่มอดไหม้ แต่หมอจากก็ใช้วิชาสะกดให้มันติดอยู่ในร่างนั้นและถูกเผาไหม้ ไปพร้อมกับร่างของลุงถึก เสียงร้องอย่างทรมานดังสนั่นไปทั่วผืนป่า ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลง แม้ว่า จะไม่ได้ร่างของลุงถึกกลับมาทำพิธีตามความเชื่อ แต่หมอจากก็ทำพิธีปล่อยดวงวิญญาณให้ลุงถึกในที่ตรงนั้น แล้วอัญเชิญกลับมายังหมู่บ้าน เป็นอันจบเรื่องราวร้ายๆทั้งหมด ก่อนที่ขบวนจะพากันออกมาจากป่าในรุ่งเช้าอีกวัน แล้วตั้งแต่วันนั้น ก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆที่เกี่ยวกับผีป่าเกิดขึ้นอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ